สวัสดีครับ ผมอูณัฐกรฟูเจริญเว็บไซต์ yourkoishouse.com นะครับ วันนี้จะพาท่าน ลงไปดูระบบกรอง EasyClear กันแบบใต้น้ำบ้างนะครับ เห็นฟองออกซิเจนที่ออกมาจากแท่งออกซิเจนตรงนี้ไหมครับ ด้านหลังฟองนี้คือแผ่นสกรีนโปรนะครับ แผ่นสกรีนโปรจะเป็นแผ่นกรองความละเอียดสูงนะครับ ซึ่งสามารถดักตะกอนได้ค่อนข้างละเอียดเกือบหมดนะครับ เท่าที่ไหลเข้ามาในช่องนี้ หัวใจสำคัญของแผ่นสกรีนโปรที่จะทำงานให้ได้ผลก็คือการปล่อยฟองอากาศแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราลองปิดออกดูจะเห็นว่าแผ่นเนี่ยไม่มีตะกอนติดค้างหน้าแผ่นเลยครับ ก็เพราะออกซิเจนนี่แหละ เวลาฟองออกซิเจนตีขึ้นมาตะกอนจะถูกพัดออกมาแล้วไปตกตะกอนอยู่ใต้ช่องกรองตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ซึ่งแปลว่าเราสามารถดูดล้างทำความสะอาดได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ เพราะไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเกะกะขวางทางในการล้างกล่องเราเลยนะครับ ง่ายไหมครับ น้ำที่ผ่านแผ่นสกรีนโปรมาได้ ก็จะมีของเสียอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปแบบแก๊สและสารละลายที่มีพิษนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกำจัดได้ก็คือจุลินทรีย์ที่เกาะอาศัยอยู่กับเม็ด B3 นะครับ ที่อยู่ในระบบ moving bed นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมอากาศให้มากเพียงพอที่จุลินทรีย์ที่เกาะอยู่บนเม็ด B3 ที่มีเยอะมากเนี่ยครับ ได้ใช้ออกซิเจนได้อย่างเพียงพอเพื่อจะมีประชากรที่เยอะพอที่จะย่อยสลายของเสียให้หมดไปจากระบบบ่อของเรานะครับ คราวนี้เรามาดูการล้างช่องที่มีแผ่นสกรีนโปรอยู่นะครับ ว่ามันล้างง่ายแค่ไหนและสะดวกมากแค่ไหนนะครับ จุดเด่นของช่องที่มีแผ่นสกรีนโปรติดตั้งอยู่นะครับ ก็คือไม่มีอุปกรณ์อื่นๆมาเกะกะขวางทางในการล้างตะกอนออกนะครับ เราแค่เอาไดโวจุ่มลงไปเพื่อดูดตะกอนทิ้งออกมา เท่านั้นเองครับ ง่ายๆเลยครับ ส่วนระบบชีวภาพที่เราใช้ B3 ทำเป็น moving bed เราสามารถทิ้งระยะการล้างได้นานกว่านะครับ เพื่อรักษาจุลินทรีย์เอาไว้ให้ระบบกรองมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ
อย่าลืมนะครับ เรื่องบ่อปลาคาร์ฟยกให้ yourkoishouse.com ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ